ืัอนี้สำหรับมือใหม่สำหรับคนที่ต้องการอยากจะเข้ามาเป็นมืออาซีพในธุรกิจออนไลน์แล้วเราจะต้องเริ่มแบบไหนเขาจะเริ่มจุดไหนื่อนี้เรามีเทคนิคเคล็ดลับมาบอก<ม>สำหรับคนที่ต้องการอยากจะเข้ามาประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์ Online. อันดับแรกเลยคือเจ้าต้องถามใจตนเองก่อนว่าต้องการประสบความสำเร็จแบบมืออาซีพหรือมือสมัครเล่นเขาต้องการรายได้ในธุรกิจออนไลน์เนี่ยแบบ เล่นๆหรือแบบเมือ่อาซีบตัดสินใจได้หรือยังว่าต้องการเอาจริงเอาจังจักเปิดเซ็นเพราะว่ามันจะเป็นผลวัดในการที่เขาการลงมือเหตุมันมีผลต่อเนื่องกันนะทุกคนเขาต้องถามใจตนเองก่อนว่าเฮ้ยเขาต้องการจริงจังต้องการประสบความสําเร็จในธุรกิจออนไลน์อ่ะโอเคเขาตัดสินใจเหตุแบบมือ่อาซีพ เพราะการตัดสินใจครั้งนี้มันคือการตัดสินใจที่จะนำพาชีวิตของเราไปสู่ความสำเร็จลำดับต่อมาเราจะต้องหู้ฐานลูกค้าของเราเนะเราต้องเบิ่งก่อนเบิ่งในความรู้สึกของเขาว่าเราต้องการขายให้กลุ่มลูกค้ากลุ่มใดกลุ่มแม่และเด็กหรือกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มกลางคนกลุ่มอายุสูงเราต้องเบิ่งว่ากลุ่มเป้าหมายของเราอ่ะเป็นกลุ่มคนกลุ่มใด พอเขาจะได้เลือกสินค้าที่เอามาตอบโจทย์สําหรับกลุ่มคนกลุก่มลูกค้าของเขานั่นเองถ้าวันนี้เขาเลือกเลือกสินค้าที่เขาหักที่เขาหมักเออคอยต้องการแหละอ่ะโอเคคอยต้องการขายความงามคอยเออมีต้นทุนทีหุ้ม้างหนาตาดีอ่ะโอเคเจ้าขายความงามได้แต่ถ้าบางคนเฮ้ยคอยกําลังต้องการอยากจะลดทุนและคอยต้องการ กินและใส่เพื่อให้หูเออเห็นผลจริงและขายไปในโตเลยอ่ะเชนหุนอ่ะฟิตหุนอจาจจะสิกก็ได้เนาะแล้วแต่เราเลือกแล้วกันเนาะเลือกสินค้าให้ตรงกลุ่มเป้าหมายและเลือกสินค้าให้ตรงใจที่เขาหักที่เขาหมักเลือกให้ดีเนาะเพราะว่าสินค้าเป็นตัวที่เป็นตัวนำล่องสินค้าของเราเนะ่ะเป็นตัวนำล่องรายได้ของเฮานั่นเองเนาะ ลำดับต่อมาคือเราจะต้องหาสินค้าที่มีคุณภาพให้ตรงกลุ่มเป้าหมายแมนบอลเราจะต้องเลือกสินค้าที่มีคุณภาพนํานาทุกคนไปเบิงศึกษาบริษัทที่ถามื้อนี้เขาเป็นตัวแทนเขาต้องศึกษาว่าบริษัทเนี่ยถึงต้องตามกฎหมายบอผลิตที่ได้โงงานมาตรฐานสากลบอหรือถามมื้อนี้จะมีต้นทุนที่แบบต้องคือต้องการอยากเป็นเจ้าของแบรนด์อ่ะโอเคจะต้องเบิงว่าโรงงานผลิตอะได้มาตรฐานบอ การที่เป็นตัวแทนกับการที่เป็นเจ้าของแบรนด์นาทีมันจะแตกต่างกันและถา้อนี้เจ้าจะเป็นเจ้าของแบรนด์นาที่ฮับปิซซอบของเจ้าจะต้องลายทั้งเลือกสินค้าทั้งเบิงเรื่องอ่อยทั้งเรื่องนําเข้าโอ้ยการตะลงกันตลาดเยอะแยะมากมายแต่ถา้อนี้ต้นทุนเฮาบว่าหลายเฮาลงทุนด้วยการที่เขาเป็นตัวแทนก่อนอศึกษาเาต้องเบิงศึกษาโงงานผลิตสินค้าได้มาตรฐานและ เจ้าของแบรนด์มีแนวคิดแนวทางวิสัยทัศน์แนวไหนโอเคบบมีความคิดโอเคบบมีความคิดที่แบบผลิตสินค้าออกมาเพื่ออยากจะเอากําไรอย่างเดียวหรือผลิตสินค้าออกมาเพื่อซ้อยเหลือผู้คนเอาสินค้าที่ดีๆเพื่อไปซอยเหลือผู้คนจริงๆเนาะอันนี้มันก็ต้องเบิงเบิงศึกษาถามมือน,นี้เฮาบบเฮียนฮู้และศึกษาเรื่องพวกนี้เฮาจะลงทุน เสียเวลาเฮาจะเสียทางเงินเฮาจะเสียเวลาเหมือนทิตตี้เคยผ่านมาผิดพลาดเพราะเฮาไม่ได้ศึกษามาก่อนว่าเฮาจะต้องศึกษาเรื่องนี้แบบนี้มันเป็นบทเรียนที่อยากจะให้ทุกคนได้หัวเฮาจะต้องศึกษาก่อนลงมือเหตุเฮ็ุอย่างก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการเห็นหัวก,ก่อนและค่อยลงมือเหตุและตัดสินใจลงมือเหตุมันเนาะลำดับต่อมาเลยเฮาต้องหาไอดอลเนาะไอดอลความสําเร็จในการ เข้ามาวงการธุรกิจออนไลน์เจ้าต้องการประสบความสําเร็จในธุรกิจออนไลน์ต้องการเป็นแบบไดนคนใดเป็นไอดอลคนใดที่เป็นต้นแบบในการเ,าเหตุธุรกิจออนไลน์ของเจ้าเจ้าต้องเบิงและเจ้าต้องหู้ว่าเฮ้ยคนนี้คือพื้นฐานชีวิตของเขาค่ายคือการเอา,เอาคนนี้แหละเป็นไอดอลของเขาและเขาก็ต้องไปเบิง้งลําดับต่อมาเขาต้องไปเบิงว่า เพิ่นคิดแบบไหนและเพิ่นเหตุแบบไหนเพิ่นจึงประสบความสําเร็จและเฮาก็ต้องย้อนไปเห็ุและคิดขึ้นกันกับเพิ่นตอนเมื่อเพิ่นเริ่มต้นบมเมนเฮาไปเบิ่งตอนที่เฮาบมแมนเฮาจะต้องไปก๊อปปี้ตอนที่เพิ่นประสบความสําเร็จแต่ต้องก๊อปปี้เรียนรู้และลงมือเห็ุคือกันกับเพิ่นตอนที่เพิ่นเริ่มต้นเพิ่นเริ่มต้นแบบไดเฮาเฮตุตามเฮาเอาแค่ลองถึงเฮาเอาแต่วิธีทางที่เพิ่นเฮ็ดถึกถูกต้องและประสบความสําเร็จมาเป็นเฮา เก็บความล้มเหลวนั้นทิ้มไปเนาะเอาแต่ความสําเร็จนั้นกลับมาหาเฮากลับมาใส่เฮาและมาอาแดบเป็นโตเฮาและมันจะเป็นความสําเร็จของเขาเขาอาจจะประสบความสําเร็จหลายกว่าเพิ่นหรือสูงกว่าเพิ่นหรือไวกว่าเพิินเพราะว่าเขาเอาความสําเร็จของเพิินเอาวิธีทางความสําเร็จของเพิ่นมาเป็นเขาฉะนั้นประหยัดเวลาของเขานั่นเองคนเก่งจะ หาวิธีทางเหตุเองแต่คนสลาดจะก๊อปปี้คนสําเร็จอ่าเลือกเอาละกันว่าเขาจะเป็นคนเก่งหรือคนสลาดเนาะลำดับต่อมาเจ้าต้องมีเป้าหมายนะเป้าหมายในชีวิตเป็นสิ่งที่สําคัญเป้าหมายในการเข้ามาในวงการในธุรกิจออนไลน์เนี่ยก็สําคัญเช่นเดียวกันเพราะว่ามันคือตัวพลังขับเคลื่อนในการลงมือเหตุของเขาถามวัานี่เขาบ่มีเป้าหมาย ในการลงมือเห็ุเลยโอ้ยมันจะเวลาเราเจออุปสรรคปัญหาหรือมันจะมีบททดสอบหรือจะมีแรงกระทบเข้ามาเขาจะเบิดพลังและเราจะล้มเลิกไปกลางทางเขาจะบอต่อสู่เพื่อไปหาเป้าหมายเพราะเขาบ่มีพลังในการเดินหน้าเพราะเาบ่มีพลังในการไปต่อเพราะเขาบ่มีเป้าหมายสา้นเป้าหมายเป็นสิ่งที่สําคัญและเป้าหมายนั้นต้องมีคนเที่ยวฮักยูน้า ถามวันนี้เป้าหมายมีคนเที่ยวหักอยู่น้ำนั่นแปลว่าเวลาเฮ็ดเวลาเฮามือยเวลาเฮาท้ออ่ะโอเคเฮาแนวมึงเป้าหมายแล้วเฮาจะเกิดพลังแห่งใจขึ้นมาทันทีเลยเนาะสิ่งที่เจ้าบุคคลพลาดต้องมีเป้าหมายลดับต่อมาเลยหลังจากที่เฮาตัดสินใจแล้วแหละว่าเฮาจะเฮ็ดมันเต็มทีละอ่ะโอเคเฮาเห็นเห็นแล้วละสิ่งที่เฮาจะเฮ็ดเียนหู้แล้วลงมือเฮ็ดมันเยนหู้เทคนิควิชาแล้วลงมือเฮ็ดมัน และลงมือเหตุแบบสม่ำเสมอพร้อมต้องสม่ำเสมอน้นะต้องเหตุตลอดเวลาน้ำนะมเมนเห็ดสองมือยุดเห็ุสองมือยุดเห็ดได้มือหนึ่งยุดสองมือเห็ุได้มือหนึ่งยุดสามมือแบบนี้บอได้นะเพราะอย่างพราะว่าเฮาอยู่ในโลกออนไลน์คนที่เฮาอยู่ในโลกออนไลน์น่ะจะเป็นคนบกหูจักหลายกว่าคนที่เฮาหูจักโลกออนไลน์คือโลกใหม่ของเฮาคือคนบกหูจักตัวเฮาว่าเฮาแมนไผ เขาจะบบเกิดการเสื่อมมั่นและเขาบกเกิดการเสื่อถือเขาและเขาจะบหุ่นจักเขาและเขาจะบสนับสนุนเขาและเขาจะบซื้อสินค้าเขาถามวันนี้เขาหู่จักเขาอะหู้่จักเกิดความสนิทสนมเกิดความหักเกิดความผูกพันเจ้ามาทุกมือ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 เขาเกิดความหักเกิดความผูกพันเกิดเกิดความแบบมีกระจิตกระใจอยากจะซื้อสินค้านํานนั่นแปลว่าจ่ายแลกจ่ายเจ้าได้จ่าย คือเจ้าได้เป็นนางในหัวใจของเขาแล้วเรียบร้อยนั่นเองต้องเฮียนหู้และพัฒนาตนเองแบบสม่ำเสม,มอเฮียนหู้พัฒนาตนเองมือละ1 365มือือก็365%ซ็นต์นั่นแปลว่าเขาเปลี่ยนไปทุกมือทุกมือดีกว่าคนที่บบพัฒนาตนเองแม้แต่จักเปอร์เซ็นต์เลยโบโบพัฒนาตนเองอยู่แบบเก่าแบบเดิม นั่นแปลว่าชีวิตของเขาก็อยู่แบบเก่าแต่เขาพัฒนามือละหนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเขาก็ถือว่าเขาไปไกลนะเบิ่งย้อนกลับมาเขายังยุ่งจุดเก่าแต่เขาอะไปดาวอังคารแล้วแบบนี้ก็ได้เนาะเซืรอว่าเทคนิคเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ตัดสินใจที่จะเข้ามาในธุรกิจออนไลน์เนาะอย่าลืมละกันเนาะว่าการเหตุธุรกิจออนไลน์เขาเหตุกับคนที่บู้จักและเขาจะเห็ุจังใดให้คนที่บู้จักนั่น ได้หู้จักเขาและหักในตัวเฮาและเสื่อมหมันในตัวเฮาเขาจะต้องเฮ็ดแบบใดเขาจะต้องเฮ็ดอย่างหักศร้าในสินค้าของเขาอีกจะเฮ็ดแบบใดให้คนได้หู้จักสินค้าของเขาได้หู้จักตัวเฮาเพื่อเกิดการซื้อถ้ามือนี่เขาจะเฮ็ดการตลาดแบบยิงแอดโฆษณาได้แต่ถ้ามือนี่เขาจะเฮ็ดการตลาดแบบ บอได้ยิงแอดโฆษณาเฮาจะต้องสร้างตัวตนและจะสร้างตัวตนจังไดให้เฮ้งให้ฟังในโลกออนไลน์เขาบอกเลยว่ากดลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วจะู้ว่าการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์และการขยายตลาดการขยายธุรกิจการขยายสินค้าในโลกออนไลน์มันเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวในปัจจุบันนี้ด้วย ลิงนี้เนาะอย่าลืมกดลิงใต้นี้แล้วเจ้าจะหัว่าการที่มีสินค้าและสร้างตัวตนนั้นมันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก